อ่าโอเคครับก็สวัสดีครับอยู่กับผม Plern Zone ครับอยู่กันในเกม Saga กันวันนี้มาวิเคราะห์ไอดีน้องบ้านกันนะครับก่อนจะเริ่มคลิปรบกวนฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันครับแล้วก็สำหรับใครที่ติดตามเกมนี้รับชมในผ่านของส่วนเพจได้เลยครับที่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาเลยให้หน้าช่องนะครับอีกช่องทางการกด Super Thanks คุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่วยกันนะครับ ก็ ไอ ดี นี้อยู่เซิร์ฟแปดสามหกเนาะ level master นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบหกนะฮะค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ วี พี ห้า ก็อันดับอยู่อันดับที่เท่าไหร่อะนะครับ อยู่ top ยี่สิบ ของเซิร์ฟนะครับพลังรวมอยู่ที่ยี่สิบสองล้านนะฮะ ก็ถือว่าเยอะมากนะครับ ไม่น้อยนะตรงนี้อยู่ดูทีมที่เขาเล่นหน่อย เล่นเป็น full team ไฟนะครับ full team ไฟยี่สิบสองล้านมี โฮโอไดแม็กซ์ด้วยนะครับแล้วก็ใต้ดิน master นะครับแล้วก็ฮีทราน master นะอันนี้ถือว่าเป็น full team ไฟที่ เป็นโนหนึ่งของธาตุไฟเลยนะต้องใช้สามตัวนี้เท่านั้นถือว่าดีนะครับ โปเกมอนตัวอื่นๆนะครับก็มียูโนเนาะโอ้ตัวอื่นนี่คือไม่ต้องมองเลยนะครับ เพราะว่า อ่ามันไปอยู่ที่สามตัวแรกหมดแล้วนะครับพลังต่างๆนะครับ อ่ะเรามาดูกันนะครับว่าพอจะมีอะไรปรับได้บ้างหลักๆเนี่ยถ้าพลังเยอะขนาดนี้เนี่ย น่าจะเป็นกึ่งรีวิวซะมากกว่านะฮะอ่ะไปดูกันนะครับ ก็ ชุดแฟร์นะครับชุดแฟร์ของไอ้นี่คือ V ไหน วี ห้า ป่ะโอ้ V วี พี น้อยไปหน่อยนะ ก็อาจจะต้องมีปลดชุดแฟชั่นเพิ่มนิดนึงตอนนี้แฟชั่นมีอยู่ห้าชุดหก เจ็ดนะฮะ ก็ถือว่าเยอะนะสำหรับ วี ห้า เพราะว่า มันปลดเพิ่มได้อีกไม่เยอะมากนะครับ ก็จะมีชุดนี้หนึ่งชุดเนาะ เหมือนจะมีแค่ชุดเดียวด้วยนะเพราะว่าชุดอื่นมันจะเกิน V หมดเลยเห็นไหมครับ จะมีชุดนี้อีกชุดเดียวนะครับที่เพิ่มเข้ามา ก็เป็นชุดของชุนหลีนะครับ เพิ่มเลือด สามเปอร์เซ็นต์ speed อะไรพวกนี้นะก็ปรับปลดได้นะครับแค่เพชรไม่เท่าไหร่ นะครับ อ่าเราไปดูตัวหลักสามตัวนี้เลยโหสุดยอดนะครับ เป็น Dimax นะฮะตรงนี้ถือว่าแจ่มมากนะครับ Dimax เนี่ย อาวุธดาวด้วยนะครับเป็นอาวุธสองดาวถือว่าแจ่มอีกนะฮะ ก็จะเหลือแค่อัพกล่องนะฮะถุงเครื่องโตนะครับ ให้เป็นอาวุธดาวเหมือนกันนะฮะ ในส่วนผมขอดูริบบิ้นหน่อยนะครับ ริบบิ้นเนี่ยโอ้โหริบบิ้นเป็นริบบิ้นขอพรเหรอ โอเคริบบิ้นนี่จะเป็นริบบิ้นเพิ่ม speed โอ้แจ่มเลยนะครับ ถือว่าดีมากเลยนะอันนี้นะครับเปิดเร็วก่อนได้เปรียบอ่าจะมีทำลาย skill อ่านี่ครับโอ้โหเสียดายนะครับไม่ติด Afterglow นะ นี่ถ้าได้ตัวนี้มานี่แจ่มเลยนะครับเนี่ย แต่จริงๆแล้วก็สำหรับ skill ไดแม็กมันก็จะมี skill ที่ โหดอยู่แล้วด้วยนะครับ อ่ะโอเค ก็เหลือไปรี คือจริงๆเรารีเพื่อเอาก็เรียกเอาค่าพลังนะ มันจะได้ค่าพลังเพิ่มด้วย rune นี่ไม่ค่อยได้ใส่เลยใช่ไหม rune นะครับ เดี๋ยวขอดูหน่อย ใช้เป็น rune Robust สองอัน ใช้เป็น rune Robust สี่อัน โอเค ก็ถ้ามาเวนี้ก็ใส่ rune นี้ทั้งหมดหกชิ้นเลยก็ได้นะครับ แล้วอัปเกรด เปลี่ยนสีได้นะครับ โอเค ตัวนี้จะตรงสายอยู่ คือ rune เนี่ยตรงแล้วนะครับ Robust เนี่ยตรงแล้วเพราะว่า โฮเป็นสายกายภาพนะครับ ตรงนี้ใช้ได้อยู่แค่อัปเกรดเฉยๆ สายฟ้าเนี่ย ที่ใส่ก็โอเคนะครับ แค่ใส่เพิ่มไม่มีอะไร ดีเลย เวลาใส่สายฟ้าก็ใส่ประมาณนี้ครับ speed ประมาณสองร้อยกว่าโจมตีหนึ่งร้อยห้าสิบ เอช พี ร้อยหนึ่งแล้วก็พลังป้องกันสักร้อยหนึ่งนะครับ ก็จะเสถียรแล้วนะครับ นิสัย โอ้ นิสัยนี่ ถ้าเป็นนิสัยที่มันลบ Special Attack สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไปบวก speed น่าจะดีกว่านะ คุณสมบัติ สาม อันนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอดูก่อน คุณสมบัตินะครับ ที่หนึ่งเนี่ยเป็น speed up ถูกแล้วนะฮะ ส่วนคุณสมบัติที่สองเนี่ยแนะนำให้เปลี่ยนเป็นอันนี้ Body Information นะครับ อันนี้จะกันแช่แข็งเนาะ แล้วก็คุณสมบัติที่สามเนี่ยนะครับ เขาใช้เป็นอันนี้เหรอ เริ่มการต่อสู้จะเพิ่มพลังตัวเองแต่ว่าเสียเลือดใช่ไหม จริงๆมันก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเรามีอ่าอุปกรณ์หรือ item ต่างๆที่สามารถเด้งเลือดกลับมาได้ การเพิ่มพลังโจมตีก็ไม่ไม่ผิดนะ แต่ถ้าเราไม่มีเนี่ยก็ให้เปลี่ยนเป็นตัวนี้ก่อนได้นะครับ damage ชนะธาตุนะฮะตรงนี้ อันนี้อัปเกรดได้นะครับ ตัวนี้นะ เนี่ยของครบแล้วด้วยอ่าเลเวลร้อยอ่านี้อัพเพิ่มเป็นเลเวลพันนะครับ เลเวลพันนะ skill ลึกลับ สิบสอง ช่องเนี่ย เท่าที่ผมมองนะ ก็จัดว่าแจ่มนะใช้ได้ จะมีอันนี้บอร์ดเป็นหนึ่งอันนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม บอร์ดหนึ่งอัน โลมาตะมีไหม เอาโลมาตะไม่มีนี่ โลมาตะหายไปนะครับ ต้องไปหาโลมาตะมาใส่ด้วยนะ ก็จะตอบโจทย์ใส่แทนตัวนี้แหละนะครับ ใส่แทนตัวนี้ไปเลย เพราะเรามีระดับระดับสี่แล้วนะฮะ แล้วก็ประดับใส่เป็น Reality Eye นะครับ ก็จริงๆประดับก็ใส่เซตโฮโอได้นะ ถ้ามีนะครับ ก็ถือว่าได้อยู่นะครับตรงนี้ Reality Eye ก็จะเหนียวหน่อย เนี่ย เอช พี เหลือน้อยกว่า โอเคใส่ได้นะครับ เลเวลร้อยด้วย Ability ข้างในก็ถือว่าใช้ได้ดีนะครับโอ้ถือว่าเร็วเลยนะ ใช้ได้นะตรงนี้ Max สี่สิบ เดี๋ยวขอดูปลุกพลังหน่อย อ้าว ยังไม่ปลุกพลังเลยเหรอ เนี่ยปลดล็อกได้นะครับ เนี่ย อ๋อ ต้องไปหานะครับ เนี่ยปลดล็อกได้นะครับ ก็ถึงเลเวล max สี่สิบ ก็มาปลดล็อกได้ อันนี้ไปฟาร์ม ไปฟาร์มเอานะครับ ในผจญภัยนอกนะ แล้วก็ปลดไปเรื่อยนะครับ เนี่ย เนี่ยไปฟาร์มเอานะครับ เสียดายมากเลยเนี่ย ถ้าเกิดปลดล็อกได้ในได้พลังอีกเยอะเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ยีน โอเค ยีนจบนะฮะ ขอดูฮีทานหน่อยนะครับ ฮีทานเนี่ย ท้ายๆเกมเขาจะเป็นสายแท้งเลยนะ มันจะออกกึ่งแท้งซะมากกว่า ฮีทานเหรอครับ จริงๆฮีทานไม่ต้องใส่อาวุธนี้ก็ได้นะครับ ใส่เคี้ยวเอ่อพวกอ่าเขาเรียกนะ ใส่เคี้ยว speed หรือท่อนไม้ก็ได้นะ ตรงนี้กล่องในกล่องเหนียวโอเคกล่องเหนียวใช้ได้ในกล่องนี้จะกันคลินะ ถือว่าแจ่มอยู่ อ่าส่วนริบบิ้น ริบบิ้นที่ใช้อยู่ขอดูนะ โอเคริบบิ้นลดพลังโจมตี ขอดูสายฟ้าหน่อยนะครับ โอ้สายฟ้ายัดน้อยไปหน่อยนะครับ จริงๆเวหลักตัวหลักเนี่ยจะต้องระดับหนึ่งร้อยนะ ก็คือต้องบวก speed สักร้อย up ก่อนก็ได้ คือ speed มันต้องต้องนำ stat อื่นทุกอย่างนะครับ อย่างปกติถ้าเกิดผมอัพ ยัดไป max ใช่ไหม ผมก็จะใส่ speed สองร้อยนะครับ พลังโจมตีร้อยหนึ่งเลือดร้อยหนึ่งที่เอาง่ายเลยทุกอย่างหนึ่งร้อยอ่ะนะครับ ยกเว้นโจมตีกายภาพนะ เพราะว่านี่เป็นสายเวท speed เนี่ยจะมากกว่าสองเท่านะครับ ถ้าสมมติเราอัพเลือดสองร้อย speed ก็ต้องประมาณ สามสี่ร้อย อะไรเงี้ย แล้วก็นิสัยขี้ขลาดโอเค คุณสมบัติสามอัน อ่ะคุณสมบัติเนี่ย ถ้าถ้ายืนนะครับ ถ้ายืนกันแช่แข็งนะครับ ก็แนะนำให้เป็นตัวนี้ Body Information นะครับ แต่ถ้ายืนเป็นสายแท้งก็จะเป็น Heavy Armor นะ แต่ถ้าเน้นออก skill เร็วก็จะเป็นตัวนี้ คือมันใช้ได้หมดอะสามอย่างแล้วแต่เราจะใช้ในสถานการณ์ต่างๆ ส่วนคุณสมบัติเนี่ยเขาใช้ตัวนี้เหรอ อ่ะโอเค ถ้ามาเวนี้คือยืนแท้งรัวๆ ก็ถือว่าได้ครับ อันนี้เขาเรียกยืนแท้งรัวๆเลยนะครับ ถือว่าได้นะครับตรงนี้ ส่วนอันนี้นะครับโอเค def รัวๆนะฮะ อ่ะโอเค สถานะแน่นอนอย่างผมบอกคือถ้า late game จะเป็นสายแท้งอ่ะได้นะครับ ถ้ายืนแท้งก็คือสามตัวนี้คู่กันไปเลย นะครับ คะแนนผูกพันอันนี้ up หนึ่งพันเลยนะครับ skill สิบสองช่องนะฮะ มีบอร์ดหนึ่งอันนะครับ ไม่มีหมัดเฉียงนะครับ โอเค ไม่เป็นไร ไม่มีหมัดเฉียงก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ใน อ่า แผงที่จะเป็นสายต่อสู้เนาะ อันนี้จะเป็นสายป้องกันเลยนะครับ ที่ใช้อยู่ก็โอเคนะครับ อัปเกรดเฉยๆ ประดับเซนใส่เป็น Eternal Eye โอเค Eternal Eye เนี่ยนะครับ จะใส่กับพวกสายแท้งเป็นหลักนะครับ สายยืนนะครับ เป็นหลักเลยเนี่ย ถือว่าใช้ได้ อัปเกรดเพิ่มเติมถือว่าดีนะครับ มีบางอันที่ยังไม่ร้อยนะครับ ability ข้างในถือว่าตรง อ่ามี เอ ที เค หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่ตรงนะ แต่ไม่เป็นไร เนี่ยเนี่ย speed อย่างเงี้ยชอบนะครับ ของดีเลย speed สี่แถวเนี่ย อันนี้ตีบวก สี่สิบ ไปได้เลยนะ อ่ะ มาดูใต้ดินกันบ้าง ใต้ดินนะครับ ใส่เป็นอาวุธดาวท่อนไม้ถูกต้องฮะ กล่องข้างในเนี่ยนะครับ แนะนำนะฮะ ให้ใส่เป็นกล่องแดงนะครับ ไปเปลี่ยน ส่วนริบบิ้นเนี่ย ริบบิ้นชนะธาตุได้ครับ ตัวนี้ตีแรงจัดเลย บอกแค่นี้เลย อ่ะ สายฟ้าเหมือนกัน สายฟ้าอย่างที่ผมบอกก็คือนั่นแหละ speed สักสองร้อยที่เหลืออย่างละหนึ่งร้อยนะครับ ไปใส่เพิ่ม คุณสมบัติ นิสัยยึดติดถูกต้องครับ คุณสมบัติกันขี้เหรอ ก็ได้นะครับ กันขี้ แต่ถ้าเป็นผม จริงๆผมอ่ะชอบให้ใต้ดินเป็น Focus Light นะ แต่เขาเลือกเป็นกันคีก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นผมผมจะใส่เป็น Focus Light ส่วนไอ้สองเป็น Body Formation ถูกต้องนะฮะ ก็คือการแช่แข็ง อันนี้อัพเป็น หนึ่งพัน ไปเลยนะครับ อันนี้ สิบสอง ช่องถือว่าแจ่มเลยนะ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้เลย ประดับใส่เป็น Walking แจม ตีล้วนๆนะฮะ อันนี้ก็บวก สี่สิบ ไป ก็ถือว่าอัพมาได้ดีนะครับ แทบจะไม่มีอะไรผิดพลาดเลย ถือว่าดีมากๆนะครับ ในส่วนของ skill นะครับ skill ลึกลับเนี่ย หน้าที่ก็คืออัพให้ถึงเลเวลร้อยนะฮะ แล้วก็ล้างให้หมดก่อนนะครับ อันนี้ก็ถือว่าล้างได้ดีแล้วนะ มันก็เป็นสีทอง แต่ว่าจริงๆไอ้ทองที่มันไม่เต็มเนี่ยมันอัพต่อได้นะครับ มันยัดให้เป็นทองใกล้สุดเต็มได้เลยนะ ก็ถ้าเกิดเรามีแต้มมากพอแล้วก็มาอัพให้มันเต็มช่องแบบ max max เลยนะครับ หรือเราจะอัพเป็นเลเวลไปก่อนเพื่อใส่ core skill ก็ได้ core skill ก็หาพยายามหาสีทองมาใส่ได้แล้ว เพราะว่าเลเวลพวก late game เลเวลหลัก เก้าสิบ ร้อยหนึ่ง master เนี่ย สีทองเนี่ยจะเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วมันจะได้เยอะมาก แล้วก็จะเป็นสร้อยนะครับหืมเดี๋ยวก่อนนะ อ่าอันนี้แปลกไปนิดนึงนะครับ สร้อยนี่เล่นมาระดับ master ร้อยกว่านี่สร้อยต้องอัพเป็นเลื่อนขั้นแล้วนะครับ ต้องอัพเป็นเลื่อนขั้น คือจริงๆมันก็ทำได้แหละอย่างเงี้ย คุณสมบัติที่เราล้างเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ สีทองสามอันใช่ไหมครับ สีทองสามอัน อันนี้มันจะขาดไปแค่สองช่องนะครับ ก็ถ้าเกิดทำได้เราก็จะทำการข้ามขั้นได้ เพราะว่าเนี่ยเขามีอุปกรณ์ทั้งสองร้อยกว่าชิ้นเนาะ ก็สามารถทำข้ามขั้นได้นะครับ พอข้ามขั้นเสร็จมันก็จะใช้อัมพันธ์ในการอัพ ซึ่งมันก็จะเป็นเหมือนสร้อยอัปเกรดอีกเป็นคูณสองอ่ะ อยากสร้อยเดิมกลายเป็นสร้อยเดิม วี สอง เนี่ยมันก็จะอัปเกรดเพิ่มเติมได้จะเก่งกว่าเดิมนะ ผมบอกกันเลย โหดมาก อ่ะไปอัพสร้อยเพิ่มตรงนี้ รู้สึกว่าจะไปช้านิดหน่อยนะครับผม อันนี้จะไปช้านิดหน่อย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมจะบอกว่า เลเวล master เนี่ย คือปกติอะสักเลเวลเก้าสิบเนี่ยจะต้องปลดได้ประมาณห้าสร้อยนะครับ เลเวล master เนี่ยประมาณ หกถึงเจ็ด แล้วนะครับ จริงๆเลเวลระดับ master เนี่ยจะต้องปลดถึงประมาณ fairy หรือฟ้าร้องแล้วนะครับ อันนี้มันหายไปประมาณสามสร้อย ซึ่งก็ตรงนี้ก็จะหายไปเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือมันไม่สามารถเลื่อนขั้นได้ จริงๆเราสามารถทำเลื่อนขั้นได้ตั้งแต่แรกๆแล้วก่อนเลเวลร้อยด้วยซ้ำ อันนี้ก็จะช้าไปเยอะเหมือนกันตรงสำหรับสร้อยนะ ก็ไปทำเพิ่มเติมได้นะครับ ตรงนี้เส้นทางเทรนเนอร์นะครับ ไม่มีอะไรติดขัด โอเค ถือว่าใช้ได้ ในส่วนของดาวพัฒนานะครับ อ่ะสามอันหลักๆเลย ที่ใส่อยู่นะ ผมขอดูหน่อยนะ ไอ้ข้างๆเนี่ยผมไม่พูดถึงแล้วกัน ถ้าเรามีสีม่วงสีทอง ถ้ามีสีทองคือใส่สีทองเลยนะ อัปเกรดเลเวลสิบไป อ่า เรามาดูตรงกลางก่อน ตรงนี้ลด damage นะ จริงๆมันก็ตรงสายนะครับ ไม่มีอะไร มีสีทองก็ใส่สีทองแล้วกันง่ายๆนะครับ จะเพิ่มพลังขึ้นอีก แล้วก็เนี่ย ถ้ามีโอกาสก็มาอัปเกรดตรงนี้ได้นะครับ เพิ่มค่าพลังได้เหมือนกัน ในส่วนอื่นๆนะครับ จะมี โรตอม โรตอม จริงๆโรตอมไม่มีอะไรมากนะครับ หน้าที่คือหาทรัพยากรมาแล้วก็อัพเวล แล้วก็เนี่ยหลักๆก็คือการล้างนะครับ จะได้ stat เพิ่มขึ้นมา แต่ถามว่าเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ก็ยังดีที่ไม่มี ดีกว่าไม่มีเอาง่ายๆเลย แล้วก็พวกเทคโนโลยีตรงนี้นะครับ อ๋อ ใช่ ไปดู ในส่วนของกิลก่อนนะครับ สำหรับเทคโนโลยีกิลนะครับ ก็ อัพไปแล้วนะครับ เต็มหมดแล้วนะครับ ไม่เหลือแล้วนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ส่วน union เนี่ย จะมีจุดอัพอยู่ สาม จุด ก็จะมีก่อสร้าง union ตรงนี้นะครับ อ่ะ โอเค ตรงนี้ max หมดแล้วนะครับ ก็ อ้าว ยังไม่หมดนะครับ โอเค คือจะบอกว่านะครับ ให้เรานะครับ ตอนเนี้ยเราเล่นมาจุดสำคัญก็คือ สามสิบ เต็ม สามสิบ เต็ม สามสิบ เต็ม แล้วก็ สามสิบ เนาะ ก็หลักๆก็เราต้องอัพต่อนี้อีก สามสิบ สามสิบ จริงๆ level master กว่ามันต้องก็ต้องอัพหมดแล้วเนาะ เอางี้นะครับ อัพตรงนี้ให้เต็ม เต็ม ให้เต็มหมดเลยเนาะ แล้วก็คลิกตรงกลางตรงรูปโปเกบอลไปอัพต่ออีกเป็นเวอร์ชันสองนะ แต่หลักๆนี้ก็คือให้อัพต่อนะครับ สองอันนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาต่อด้วยพลังป้องกันแล้วก็จบด้วย critical นะ ตรงนี้แล้วก็เทคโนโลยีตรงนี้ อันนี้ขึ้นอยู่กับแต้มที่เรามีนะครับ เราสามารถอัปเกรดเพิ่มขึ้นมานะครับ ตรงนี้เนาะ จะได้ค่า stat ค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ขอดูค่ายสัตว์หน่อยนะครับ โอ้ ค่ายสัตว์พิกเซลทำได้ดีเลยนะครับ ค่ายสัตว์พิกเซลเนี่ยนะครับ ถ้ามันตรงสายของเรานะ เน้นเป็นไฟเป็นหลักนะครับ อย่างเงี้ย อันนี้จะมีไฟแค่หนึ่งเนาะ คือถ้าเราทำไฟ เป็นห้าช่องห้าช่องได้ก็จะดีมากเลยนะนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่มีนะ อย่างนี้ก็ไม่มี อันนี้มีช่องเดียวนะครับ เราเล่นเป็นทีมไฟเนาะ คือเอาง่ายๆเลย ถ้าถ้าคุณเล่นโปเกมอนธาตุไหนอยู่อะไอช่องพิกเซลว่าควรจะเป็นธาตุนั้นๆนะครับ อย่างน้อยสักสามในห้าช่องนะครับ นะครับทำได้จริงๆมันสามารถแก้แล้วก็เนี่ยครับ สามารถที่จะเลือกธาตุได้ โดยใช้ขวดสีทองเนี่ยเลือกธาตุได้นะ ตรงนี้ทำได้เหมือนกัน ก็สามารถที่จะ reset แล้วก็ไปเลื่อนขั้นได้นะ ตรงนี้ทำได้ดีนะ เพราะว่า อ่าถ้าเราทำตรงธาตุได้เนี่ยผมบอกเลยว่าดีดีโคตรๆนะครับ ในจุดอื่นๆนะครับ จะมีเรื่องฟาร์มด้วยนะครับ ที่ที่อัปเกรดได้ เรื่องฟาร์มเนี่ยนะครับ มาถึงโอ้โหจัดสวยเหมือนกันนะ ก็โอเค เรื่องฟาร์มเนี่ยเรามีหน้าที่แค่อัปเกรดเพิ่มเติมเข้าไปแหละ ให้มันให้มันมี อ่าอุปกรณ์เพิ่มขึ้น ซึ่งอุปกรณ์แต่ละชิ้นเนี่ยมันจะมีค่าพลังอยู่แล้ว นะครับ อย่างเช่นพวกเพชรระดับน้อยๆหน่อยก็จะได้พลังน้อยๆ ถ้าระดับสูง ก็ถ้าเสียเพชรเยอะก็ได้พลังเยอะอะไรประมาณเนี้ยอย่าลืมอัปเกรดตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้ามีก็มาอัพนะ ตรงนี้มันจะเป็นจุดที่เราอัพได้ดีนะครับเดี๋ยวผมขอ ออกมาก่อนนะครับ มันจะมี skin อ่ะตรงนี้ skin เนี่ยปลดได้นะครับเนี่ย เนี่ยปลดได้เลยนะ ตรงนี้หลายๆคนไม่ค่อยปลดล็อก skin ตรงนี้กัน ตัวนี้ก็มี stat เพิ่มเติมให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเรื่อง Pokédex นะครับ ผมจะพูดเสมอ Pokédex ก็ปลดล็อกได้อย่างเงี้ย level master ร้อยกว่าโปเกมอนเกือบสามร้อยตัวถือว่าใช้ได้นะ แต่ก็สามารถปลดเพิ่มได้ไงนะครับผม ถ้าเราไม่อยากไปหาพวกมหากาพย์หรือโปเกมอนเทพ ก็ใช้โปเกมอนธรรมดาเป็นสะพานได้นะครับเนี่ยเอามาเปลี่ยนร่างเงี้ย ร่างหนึ่งร่างหนึ่งให้ speed ใช่ไหมร่างสองก็ speed ร่างสามก็ speed รวมกันจะ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ เงี้ย ถ้าเราทำอย่างเงี้ยหลายๆตัวก็จะได้เพิ่มพลังเยอะมากนะตรงนี้ ไปลองทำดูได้นะครับ อ่ะคร่าวๆเนาะก็ประมาณนี้นะครับ จริงๆก็แทบไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ แค่อัปเกรดเพิ่มเติมเฉยๆ พื้นฐานเนี่ยอัพมาดีแล้วนะครับ อย่างตัวโฮโอตัวเดียวก็ปาไปจะสิบล้านแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเนี่ย ถ้าเกิดผมบอกนะ ถ้าปลุก อ่าทำลาย skill ตรงนี้เพิ่มเติมได้ในแค่ skill สอง skill นี่ปาไปหนึ่งอ่าพลังสิบล้านเลยนะครับ ตัวเดียวเลยนะ จดจอดเลยนะครับตัวนี้ แล้วก็ไบแม็กซ์เนี่ยก็จะเพิ่มได้เยอะนะครับหลังๆนะครับผมอ่ะไปลองปรับดูนะครับ ตรงแล้วก็ตรงสร้อยข้อมือจุดหนึ่งที่เหลือเนี่ยแทบจะไม่ต้องปรับอะไรละ ก็ถือว่าทำมาได้ดีประมาณนึงเลยนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับผมเลเวลร้อย master ร้อยสามสิบสี่แล้วเอ้ยร้อยสี่สิบหกนะฮะแล้วได้ถึงยี่สิบสองล้านนี่ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับอ่ะโอเคก็ประมาณนี้ครับ ก็เป็นอ่ารีวิวนะฮะ ไอ ดี นะครับ วิเคราะห์ ไอ ดี กึ่งรีวิวแล้วกันนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ก่อนจะจากการรบกวนทุกคนฝากกดไลค์นะฮะกดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone ด้วยแล้วกัน แล้วพบกันใหม่นะฮะในคลิปหน้า See you again สวัสดีครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันสักเล็กน้อยนะครับ โอ้โห นี่แต่ละคนนี่โหดๆทั้งนั้นเลยนะอ่ะไฟเจอ Fairy ครับ โอ้สบาย เอาอยู่ทุกสถานการณ์นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราตีท่านผู้นำเขาก่อน โอ้ดึง Focus Light ใส่ตัวด้วยนะครับ อ่ะตีไป ได้ข่าวว่าถึกดี ไป โอ้โห ดอกเดียวแทบตายอ่ะ โหดเกินนะครับ นี่คือความสามารถของใต้ดิน เดนซี่ก็ไม่รอดนะครับ ผมบอกกันเลย โอ้โห จะเล่นไดแม็กผมเหรอ ยากครับ อ่ะ Volcano เอาลงยากอยู่นะครับ พลังก็ใกล้เคียงกัน ฮีทาเนี่ยจะถึกเป็นพิเศษนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะใช้อีก skill ละ ให้ดู gameplay ซะ ยังไม่ได้ใช้ Z เลยนะครับ เอาละครับเตรียมตัว อันนี้จะใช้ skill ข่วน ระเบิดตัวเอง นี่เป็นระเบิดพลังไฟครับ นั่นแน่โฮโอจะเล่นโฮโอไง แถมเรียบร้อยปิดเกมจบโอเคประมาณนี้นะ